พืชกระท่อมในเด็กและเยาวชนที่สามารถ
ให้วันที่ 21 เป็นวัน
ไม่อา
สันติภาพสากลนะคะแล้วก็ได้ร่วมกัน
จจะลอง test ตอนนี้แต่อาจจะภายภาคหน้าทำให้เขา
รณรงค์ให้ทั่วโลกนะคะหยุดยิงหยุดการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
สังคมโดยที่สังคมรอบข้างเนี่ยหล่อหลอมเขา ให้เขาเหมือนกับ
แล้วก็เชิญชวนให้
มีความเชื่อผิดๆที่ว่ากินแล้วไม่เป็นอะไรหรือกินแล้วมีกำลังเพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆก็
ทุกคนนะคะทั่วโลกกัน ให้อยู่ในความสงบ เป็นเวลา 1 นาทีในช่วงเวลา
อาจจะเป็น
12 นาฬิกาตรงหรือว่าเที่ยงตรงวันนี้ด้วย
ความรู้ผิดๆความเชื่อผิดๆของเด็กในเยาวชนณตอนนี้อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในภาคหน้าครับ
นะคะไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรอยู่หรือว่าให้ใจเรานิ่งแล้วก็ส่งกำลัง
ส่งเสริมการให้ความรู้มากกว่าจะเป็นการมอบเบ็ดดีกว่าการให้ปลาเรามอบความรู้หรือว่ามอบองค์ประกอบหรือมอบความเชื่อ ที่จริงโดยแพทย์เราจะโคกับ แพทย์มุสลิมครับผมโดยเราจะใช้หลักความเชื่อ เป็นส่วนมากแล้วก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้มีความเชื่อที่ถูกต้องแล้วก็จะทำให้สามารถไปเป็น change agent ที่จะบอกต่อผู้นำทุกท่านก็คือต้อง
ในแบบครอบครัวนะคะเหมือนกับที่ของการจัดงานเราวันนี้นะคะ We are One Family Festival นะคะ
ให้ข้อมติ ทุกชุมชนทุกตำบลทุกครอบครัวว่า เราจะทำยังไงให้มีกฎเกณฑ์และกติกา
ต่างที่มาแต่เราคือครอบครัว
ต่อมา สักลำดับที่ 2ก็เราจะตกลงยังไงในครอบครัวของเรา
ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะคะใน
ว่าเราจะควบคุมคนในครอบครัวเช่นคนผู้เป็นพ่อหรือผู้เป็นแม่เนี่ยจะทำให้
ภารกิจงานด้านสันติสุขซึ่ง อาจจะมีมิติที่หลากหลาย
ลูกของเราเนี่ยมีความรู้ที่ดียังไงแล้วก็ต่อมาก็คือให้เราห้ามใจตัวเอง
แล้วก็เราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมกัน ร่วมกันสร้าง
ว่าเราทำให้ถ้าเรา
ไม่ว่า
ห้ามใจตัวเองไม่ได้
พูดคุยกันหรือว่าในเรื่องของการ
ก็อย่าทำให้คนอื่นเห็น